ก็อันนี้มาจากที่เป็นลูกหมูเลยค่ะ
นี่นะนี่ปล่อยเลี้ยง
คือเขารู้ทุกอย่างอะค่ะ ถ้าเราเรียกเขาอย่างเงี้ยคือนี่เหรอค่ะ
เรียก เต็มเต็มเนี่ยศุภโชค
ใช่แต่ถ้าเรียกแบบปกติคือ โชคเฉยๆหลายอยู่ค่ะ
ยืนเขายืนได้เองไหม
ก็จะมีขาหน้าที่จะยืนไม่ได้เพราะคือมันจะมีอยู่
โชค ศุภโชค นี่แสดงว่า ของรางวัล
มี
หม้อข้าวกา
แล้วก็สุ่มไก่
สุ่มไก่
โชคให้เขาถ่ายหน่อย
ผมชื่อศุภโชคครับ เป็น
ช่วงอ่ะ โอ้ยหลดอันนี้ก็ได้
โอ้โหชอบกิน
ก็อย่างก็คือ เราเอาป้อนเขาเขาก็กินหมด
มีกระท้อน
มี ลูกหมูมันเยอะเขาก็จะเอามาเข้าร่วมก็ได้
ตามันดิ <laughs> ดูตามัน
โชคโชค
เกลืองเหรอ
น้ำอะไรกิน
เงียงน้อยๆออกมา โชคหมดแล้วอะโชค
มันไอหมูดี
เชื่องตัวนี้
ก็ปกติถ้าตอนอาบน้ำก็นั่งบนหลังลาดน้ำมันได้
ฮะนั่งข้างหลังเลยเหรอ
ชิงกับพระแล้วก็คือ เช้ามาก็ให้อาหารบางเนี้ย
จ้ะ
ส้มก็กิน
โอ้จะดมดม
กิน
เขาไม่เอาไปเพราะเป็นตัวผู้
ท่าดมท่าดม
ไม่ใช่ค่ะ
ผู้มันทำพันธุ์
มันเป็น ลองสังเกตขาฝั่งนู้นได้ค่ะมันจะมีเหมือนกับแบบเงี้ยงขิงเล็กๆออกมา บางคนเขาก็สงสารมันอย่างนี้ไงคะเขาก็เลยเอาไว้ที่วัด ที่วัดก็เลี้ยง จนได้ขนาด
ส้มไม่กิน
โอ้ยทำเท้าชินมือชินมือ
เขาจะไม่ไปซิ่งจางของเรา
ดูให้ดูให้
คันจะให้เล่นให้จับให้ลูก
กินที่ร้านเนี่ย
เคี้ยวงงเลยเนี่ย
เห็นเขี้ยวอย่างนี้เขาก็เคี่ยวไม่ได้คมนะพี่เพราะคือช่วงเป็นลูกหมูมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่เขาจะต้องจับปัดเคี่ยว สนใจกิน
ตาเปลือกนอก
จ้ะ
ข้างในขาว
แต่มาจะมาข้างนี้จะตาเปลือกนอกจะสีน้ำตาล
ศุภโชค
อ๋อ
แต่ข้างนี้มันจะเป็นสีขาว
แล้วแต่ว่าถ้ามีช่วงนี้ลูกหมู
โชคเนี่ยนะโชคนี่เป็นมาเป็นยังไงเนี่ยมา
โยมเขาเอามาถวายทำมาเขานำไฟฟ้าเขาไม่ใช่คนที่นี่นะเขาคนที่อื่นแล้วเขามาถวาย
ครับ
ถวายก็ วัดก็ต้องรับไว้ประมาณก็ที่มาถวายประมาณสัก น่าจะประมาณเกิน70 โลอ่ะประมาณ70เกือบ80 โลที่มาถวายนะครับ แล้วคราวนี้พอถวายแล้วคราวนี้นี่วัดก็เลี้ยงมาเรื่อยๆน่าจะประมาณ 17-18 ปีแล้วที่อยู่ที่วัดมานะ
ครับ
แต่ที่อยู่ที่โยมมันก็ประมาณ 2-3 ปี
ครับ
น่าจะประมาณ
ทำไมเขาถึงมาถวายวัด
มันเป็นเขาเรียกว่าถ้าโบราณเขาบอกว่าเป็นหมูตีนขิง
ตีนขิง เป็นยังไงหมูตีนขิง
ตีนมันไอเล็บมันเกิน
มีเท่าไหร่ฮะ
มันมี 6 เล็บมั้ง
แล้วหมูปกติต้องมีเท่าไหร่
มีแค่ 5 เล็บไม่ใช่เหรอ
โอ้เหรอ
ใช่ไหม
แล้ว
จำไม่ผิดนะมันมี 4อ่ะ
มันเป็นหมูตีนขิง
มันมีอีก 5ไหมที่ไอ้เล็บอีก 5แล้วก็มันโผล่เนี่ยโยมดูสังเกตดูมันโผล่ตรงนี้อีกเล็บหนึ่ง
แล้วเลี้ยงดูมันยังไงเลยฮะ
ก็ให้อาหารมันธรรมดา
ครับ
ก็ให้อาหารมันธรรมดาพอป่วยก็ได้ก็เดี๋ยวโยมก็จัดการดูแลกัน
ครับ
มีหมอมีอะไรมาดูแลมีสัตวแพทย์แต่คนเป็นลูกศิษย์ลูกหากันเนี่ยมาดูแลกันมันป่วยแล้วก็ฉีดยากันอะไรกัน พอขาเขาไม่เอา
ทำไมคะตามความเชื่อ
ไม่รู้ โดยมากเขาจะปล่อยวัดสังเกตดูดิ
ครับ
จะมีรู้สึกว่ามีเกือบทุกวัดในสมัยโบราณนะ
ครับ
แล้วเจ้าโชคนี่ตอนนี้กี่โลแล้วคะหลวงพ่อ
200 กว่าแล้วมั้งไม่300แล้วพยมดูไปเลยแต่มันไปไม่ไหวแล้วตอนนี้มันทำล้าวไว้นะล้าวไว้นั่น
นะครับ
แต่ว่าถามมันลุกมันก็ยังลุกอยู่เห็นพระว่ายังลุกอยู่แต่ก็นอนทั้งวันอย่างนั้นแหละไม่ไปไหน
น่ารักดีครับผม
ชาวบ้านก็รู้จักกันดี
ชาวบ้านเขาก็รู้จักเขาพอวันถ้าเกิดวันธรรมดาถ้าเกิดพระไม่ได้บิณฑบาตมีอะไรมีเดี๋ยวโยมเขาเอาข้าวมาให้วันละมื้อสองมื้อหิวมันก็ไม่ร้องนะ
ครับ
นอกจากใครเอาข้าวไปให้มันถึงจะร้อง
มันชอบกินอะไรฮะ
ก็อาหารธรรมดาเนี่ยก็เข้าพวกที่เหลือจากเศษจากบิณฑบาตมาอะไรมาก็ขยำขยำให้มันกิน
เห็นว่าชอบกินมะม่วง
แต่มะม่วงกับแตงโมน่ะชอบกินอยู่มะม่วงกับแตงโมนะ
เราต้องปอกให้หรือยังไงคะมะม่วงเนี่ย
ไม่รู้ว่าโยนให้มันกินก็กินหมดเลยไม่มีใครความเชื่อเขาชาวบ้านเขาว่ามันเป็นคล้ายๆมันเป็นคล้ายๆมันเป็นของจังไรอะไรแบบนั้นน่ะสมัยโบราณนะหมูเขาเรียกหมูตีนขิงโดยมากเขาจะพ่อค้าเขาจะไม่เอาโดยมากเขาจะมาปล่อยที่วัดนี่แหละโดยมากนะโบราณจริงๆนะแต่ทุกวันนี้มันพ่อค้ายังไงไม่รู้เหมือนมีมั่งมีมั่งเห็นมาปล่อยมั่งอะไรมั่งบางทีเขาก็ออกมาปุ๊บบางทีเขาก็เลี้ยงสัก 2-3 เดือนทีก็เจ้าของเขาก็ทุบกินกันเองเลยแบบนั้นน่ะแต่ถ้าใครก็โดยมากเขาจะมาปล่อยวัด
แต่เมื่อมาอยู่กับเราแล้วก็เลี้ยงดูกันไป
เลี้ยงดูกันไป